อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้นะครับ ก็คนไม่ฮ้อนปบมัสยิดกลางมาแล้ว ก็อัดคลิปสักอิดแล้วพี่น้องครับ วันนี้อีพามาแลวิว อีพามาชมวิว เฮ้ย ไม่ใช่ อีพามารีวิวนะครับ ทัชมาฮาล ไทยแลนด์ สงขลานะครับ เราไม่ฮ้อนพบ พอมาพบแล้วก็สว่าตื่นเต้นสักอิดนะครับ ไม่ใช่อะไรมากนะครับ วันนี้เตมานี่ครับ อีมาบอกงาน งานไม่ใช่งานแต่งนะครับ <laughs> งานวันมหกรรมวันวิชาการภาคฟัรดูอีนจังหวัดสงขลา ครั้งที่ 12 วันที่ 28 29 ฟังให้ดี 28 29 ได้ยินแล้วไหม 28 29 ต่อใด เสาร์อาทิตย์หน้า 28 29 เสาร์อาทิตย์หน้า ในงานมีกิจกรรมจังหูเม็ด เดี๋ยวมาบอกต่อ ถึงตรงนู้นที่เห็นอยู่นู้น อันที่จัดงานตรงนั้นแหละ ที่ตรงนั้นตรงนั้นแหละ ถึงในงานมีอะไรมั่ง มีกิจกรรมท่องจำฟาติฮะห์เด็กอายุไม่เกิน 8 ปี คิดแลพี่น้องครับ เด็กเอียดๆ นี่มาท่องจำซูเราะห์ฟาติฮะห์กันครับ ท่องจำซูเราะห์ เจ็ดซูเราะห์ อาซาน บรรยายธรรม อานาชีด คัดลายมือภาษาอาหรับ และก็ตอบปัญหา ซึ่งการแข่งขันทดสอบนี่นะครับนะ มีการคัดเลือกระดับเขตมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เด็กที่มาที่นี่เนี่ยคือคนที่เก่งทั้งเพนะครับนะ อยากให้ผู้ปกครองหรือพี่น้องเพื่อนใกล้เคียง หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่สนใจนะครับ อยากเห็นกิจกรรมทักษะทางวิชาการภาคอิสลามนะครับ ของลูกหลานเยาวชนสงขลาบ้านเรานี่นะครับ ทั้งเม็ดเนี่ยนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์หน้า มาให้กำลังใจกันได้ครับ มากันให้มากๆ อิดพี่น้อง